คนวันนี้นะคะทรายก็จะเอารถไปดูแลนะคะ คือจะไปติดฟิล์มกันรอยรอบตัวรถนะคะ คือจะติดทั้งคันเลยนะคะ ก็คือ ออกรถใหม่อะเนาะเราก็อยากจะ protect สี protect เรื่องรอยต่างๆสะเก็ดหินเวลาเราขับไปแล้วแบบกระเด็นโดนข้างหน้ารถอะไรเงี้ยทรายก็เลยจะไปติดฟิล์มกันรอยทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็น่าจะทั้งภายนอกภายในแล้วก็อาจจะมีแบบเคลือบบงเคลือบเบาะอะไรอย่างงี้ด้วยเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าทรายจะติดฟิล์มตัวไหนแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย ทรายก็ไม่อยากมาแบบ คือบางคนบอกว่าเออการติดฟิล์มกันรอยอะไรเงี้ยมันก็แบบค่อนข้างแพงก็เป็นหลักเกือบเกือบแสนใช่ไหมคิดว่าเออแบบเอาเงินไปทำสีดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ทรายคิดว่าการที่เราทำสีใหม่กับสีที่มาจากโรงงานมันมันไม่เหมือนกันนะทุกคนแล้วยิ่งรถทรายมันเป็นไม่ใช่สี standard ที่เป็นแบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออจะติดฟิล์มกันรอยเคลือบไว้ก่อนเลยนะคะอืม แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็อยู่ที่ฟินสโตนนะคะทรายก็จะมาติดฟิล์มกันรอยรถที่นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับพี่อุ๊ดกันว่าเราแบบจะทำอะไรตัวไหนบ้างนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ทรายอะก็คือใหม่มากไม่รู้เรื่องฟิล์มกันรอยอะไรอย่างนี้เลย
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะเอามาทำที่นี่เห็นแบบรีวิวเยอะเอออะไรอย่างนี้ใช่ค่ะทีนี้ตัวที่ทรายจะทำอะมันเป็นอะไรยังไงบ้างอยากให้พี่อู๊ดอธิบายให้ฟังหน่อย
เอาขอบพระคุณจริงๆครับผมครับ โอเคครับเดี๋ยวอธิบายตัวร้านก่อนนะครับที่ร้านเนี่ยเป็นชื่อร้านว่า Flintstone Auto Parts นะครับเดิมทีเราเนี่ยเป็นร้านอ่าขายชุดแต่งอะไหล่
อ
รถยุโรปทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์
ืมค่ะ
บี เอ็ม Porsche นะครับ Porsche นะครับมีทั้งหมดแล้วก็เราอ่าเพิ่งมาอ่าเขาเรียกว่าขยายสาขาเพิ่มเติมทำเกี่ยวกับ detailing นะครับตรงนี้ก็ทำได้มาประมาณ
อ๋อ
สอง ปีละนะครับผมก็จะเป็นฟิล์มใสนะครับของใสจะเป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับอ่าเกรด
ค่ะ อืม
พี พี ยู ท็อปสุดนะครับผมรับประกัน ห้า ปีนะครับหนา สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับผมตัวฟิล์มเนี่ยจะช่วยปกป้องพวกกันหินดีดนะครับหรือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆพวกเฉี่ยวชนอะไรพวกนี้ครับตรงนี้มันก็จะสามารถปกป้องรถยนต์ให้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ต้องเขาเรียกว่านะ
อืม ค่ะ อืม
ตัวฟิล์มเนี่ยมันก็จะปกป้องแทนตัวสีรถยนต์นะครับผมประมาณนี้ครับผมใช่ครับ
อื มก็คือจะการพวกรอยสะเก็ดนิดหน่อยอะไรเงี้ยได
อ่าใช่ครับผม
้อืมค่ะขั้นตอนในการทำอะค่ะเราแบบต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคครับขั้นตอนการติดฟิล์มนะครับก็ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยเราก็จะเอาเข้าห้องมานะครับดูว่ารถอ่ารถเนี่ยมีพวกรอยขนแมวหรือเปล่านะครับถ้ามีนะครับก็จะต้องขัด
อืม
เคลือบสีให้ก่อนหนึ่งชั้นนะครับผมแล้วก็ล้างเป็น premium wash นะครับผมแล้วก็ติดฟิล์มใสรอบคันเลยนะครับทั้งภายในและก็ภายนอก
อืมแล้วแล้วภายในอะค่ะภายในก็ติดด้วยอืม
ติดด้วยครับทุกชิ้นเลยนะครับผมพวกจุด
ค่ะ
piano black นะครับหรือว่าจุดสัมผัสที่เราจะต้องอ่ามีโอกาสที่จะโดนมือสัมผัสอะไรพวกนี้ใช่ครับผม
เกิดรอยอืมคือทั้งภายนอกภายในเลย
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันอันนี้เราต้องทิ้งรถไว้กี่วันนะคะ
ทิ้งรถไว้ประมาณสี่วันครับผม
สี่วันก็เดี๋ยวสี่วันเรามารอดูกันว่ารถจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ตอนนี้รถของทรายก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนพามาดูกันถึงที่ร้านเลย นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะคะ แล้วก็มีข้างในด้วยดูไหม แอร์นะคะก็จะติดฟิล์มพวกกันรอยไว้ ช่วงที่มันเป็นแบบ texture เงาๆอะไรเงี้ยมันก็จะติดได้นะคะ ประมาณนี้นี่ปุ่มก็คือติดหมดเลย สำหรับใครที่อยากดูแลเรื่องฟิล์มกันรอยรถยนต์นะคะ ก็ติดต่อที่ฟิสโตนได้นะคะทรายก็ติดทั้งคันเลยเนาะก็ดีมากๆเลยทุกคนรถดูเงานะคะ แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ติดฟิล์มไปแล้วคือเวลาฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยไล่น้ำได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รอรีวิวรถนะคะอย่างทรายก็จะมีมาในเร็วๆนี้นะคะ ก็ยังไงรอติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทรายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย